สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผู้อ่านขอนำเสนอเรื่องราวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับหลวงพ่อจง ตอนหลวงพ่อจงพยากรณ์ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลังจากนั้นหลวงพ่อจงก็พยากรณ์ว่า ท่านบอกว่ากสิณทั้งสิบประการนี้เธอใช้ได้หมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเธอเอง หมายถึงอาตมา คล่องในกรรมฐานสี่สิบ แล้วก็มหาสติปัฏฐานสูตร แต่การคล่องประเภทนี้ใช้ไม่ได้ ก็กราบเรียนถามท่านว่า ทำไมขอรับ ท่านก็เลยบอกว่า เธอคล่องเฉพาะการจำ ก็มีความคิดเหมือนกัน แต่ว่าคิดน้อยเกินไป คำว่าคิดน้อย ก็หมายความว่า คิดมาก แต่มันถูกน้อย ต้องคิดให้น้อยๆ แต่ถูกมาก ก็เลยกราบเรียนถามท่านว่า จะคิดอย่างไรจึงจะคิดน้อย แต่ถูกมาก ท่านบอกว่า อันดับแรกที่จะทำอะไรทั้งหมด ให้คิดถึงอริยสัจเสียก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทุกขสัจ สำหรับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เราเชื่อกันแล้ว เป็นของสำคัญอย่างยิ่งก็จริงแล แต่ทว่าคิดกันทุกวันแล้ว อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ไม่ว่าใครทั้งหมด เมื่อขั้นสุดท้ายท่านก็ลงอริยสัจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสอนชาดก หรือพระสูตรก็ใช้อริยสัจ ทุกอย่างใช้อริยสัจหมด แต่ว่าลีลาการสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิภาค มีลีลาต่างกัน คนหนึ่งท่านพูดไปอย่างหนึ่ง อีกคนหนึ่งท่านพูดไปอีกอย่างหนึ่ง เพื่อความเข้าใจของแต่ละบุคคล สำหรับเราไม่ฉลาดเท่าท่าน ก็กราบเรียนถามท่านว่า อริยสัจมีสี่อย่าง อย่างไหนสำคัญที่สุดขอรับ ท่านบอกว่า เธอไม่ต้องคิดมาก คิดให้เข้าใจเพียงแค่ ทุกขสัจอย่างเดียว อย่าเอาแต่เพียงความจำ เอาความเข้าใจให้เข้าใจจริงๆ ถ้าเห็นทุกตัวเดียว อีกสามตัวก็ปรากฏ คำว่าสมุทัย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ในเมื่อเรารู้ทุกข์ เราก็รู้ว่าใครทำให้เราเป็นทุกข์ ทำอะไรให้เราทุกข์ ไม่ต้องไปนั่งคิด ถ้าเราเห็นทุกข์ และเข้าใจในทุกข์แล้ว ก็มีความเบื่อหน่ายในทุกข์ เพราะการเกิด นิโรธ ความดับ มันก็เกิด เมื่อนิโรธความดับเกิดมาแล้ว ก็เชื่อว่าถึงที่สุดแห่งพุทธศาสนา คือเป็นความเข้าใจที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ก็กราบเรียนถามท่าน บอกว่าในเมื่อหลวงพ่อยังอยู่ก็ดี หลวงพ่อปานยังอยู่ก็ดี กระผมอาจจะคุมตัวได้อยู่ แต่ทว่าในการต่อไปข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ท่านก็บอกว่า สองคนนี้เขาปรารถนาสาวกภูมิ แล้วก็เป็นคนขยัน เล่นอภิญญาสมาบัติ สองคนนี้ต้องอยู่ในป่า สงเคราะห์คน และสงเคราะห์ภิกษุสามเณรที่ต้องการในป่า ที่เข้ามาในป่า เป็นหน้าที่ของเธอทั้งสอง แต่สำหรับตัวเธอเอง คืออาตมาต้องชำระหนี้เขา เพราะเป็นหนี้เขามาก ชาติก่อนใช้คนมาก ใช้แรงงานเขาก็มาก ใช้ชีวิตเขาก็มาก เพราะเคยเป็นกษัตริย์บ้าง เคยเป็นแม่ทัพบ้าง ต้องลบลาฆ่าฟันมาทุกชาติ และอีกประการหนึ่ง ผลแห่งการลบลาฆ่าฟัน ฆ่าคนมามาก แล้วฆ่าสัตว์ก็มาก การฆ่าสัตว์ไม่ได้หมายความว่ายิงสัตว์เล่น ฆ่าสัตว์เพื่อเลี้ยงคน เพื่อทำสงคราม แต่ว่าในการครองชาติก็ต้องฆ่าสัตว์เพื่อเลี้ยงกัน บาปตัวนี้จะรุกรานเธอตลอดชีวิต นั่นหมายความว่าอาการทางร่างกายของเธอไม่มีอาการปกติ จะมีอาการป่วยทุกวัน วันไหนที่เรียกว่าไม่ป่วย ไม่มี แต่ว่าทั้งๆที่เธอป่วย เธอก็ต้องทำงาน แล้วงานของเธอก็หนัก เธอจงจำไว้ว่า เวลานี้เธอเป็นพระวัดบางนมโค แต่ว่าในการต่อไป เธอจะไม่ได้อยู่ที่วัดบางนมโคนี้ เพราะคนวัดบางนมโคก็ต้องเป็นคนวัดบางนมโค แต่เธอไม่ใช่คนวัดบางนมโค เธอเป็นคนจังหวัดสุพรรณ แต่มาอยู่ที่วัดบางนมโคตั้งแต่เด็ก ก็ถือว่าถ้าญาติข้างพ่อก็อยู่สุพรรณ ญาติข้างแม่อยู่อยุธยาและจังหวัดธนบุรี แต่ว่าเธอจะต้องย้ายจากวัดบางนมโคไปเข้าในกรุงเทพในเมื่อท่านปานมรณภาพแล้ว ก็ถามท่านว่าหลวงพ่อปานท่านจะตายเมื่อไหร่ขอรับ ท่านก็เลยบอกว่าท่านปานตายปีนี้แหละ ปีนี้ท่านปานตาย แต่เธอก็จะอยู่วัดบางนมโคอีกหนึ่งปี หลังจากนั้นก็ต้องเข้าไปในกรุงเทพ ก็ถามว่าในกรุงเทพผมไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ท่านเลยบอกว่าจะมีคนเข้ามาแนะนำเขาชวนไปอยู่ ต่อไปจะได้เรียนบาลี เพราะเวลานี้เธอสงสัยใช่ไหมว่า พระในกรุงเทพเวลาออกมาบ้านนอกเด่นเหลือเกิน คนยกย่องสรรเสริญ ต้องหาพรมมาปูให้ แต่ความจริงพระก็ไม่ได้ขอ แต่ชาวบ้านเขายกย่องว่าเป็นพระกรุงเทพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นมหาปรริญญาเขาเรียกว่าพระดี สำหรับพระบ้านนอก เขาเรียกพระเลว อาตมาเองเคยถูกนิมนต์ไปในที่ต่างๆ ไปหลายแห่ง ก็มีพระชั้นพระครูบ้าง เวลานั้นเจ้าคุณหายาก บ้านนอกเจ้าคุณหายากเต็มที แล้วก็มีพระมหาปรริญญาบ้าง ชาวบ้านเขาเรียกพระครูกับพระมหาปรริญญาว่าพระดี เราไม่ใช่มหาปรริญญาเป็นพระเลว ในเมื่อเธอฟังแบบนี้แล้ว เธอก็เกิดความรู้สึกว่า พระในกรุงเทพชื่อว่าพระดีนั้นดีอย่างไร แล้วก็มีมหาปรริญญาอย่างไร เธอก็ต้องไปพิสูจน์ เพราะเธอเป็นนักพิสูจน์ จะต้องพิสูจน์ยันตาย และต่อไปภายในเบื้องหน้าก็จะเป็นคนที่ชาวบ้านเขานินทาอยู่ตลอดเวลา เขาจะนินทาว่าร้าย กล่าวโทษตลอดเวลา แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าทนไม่ไหวในฐานะพระเหลือง เราก็เป็นพระเขียว ก็ถามว่าพระเหลือง พระเขียว เป็นอย่างไรขอรับ ท่านบอกว่า ในเมื่อเธอพูดตามความเป็นจริง ตามที่ศึกษามาเหมือนกับคนที่เขากินข้าว กินแกง ลิ้นมีประสาทรู้รส แต่ว่าต่อไปจะปรากฏว่า คนประเภทกระจา มีมาก กระจาไม่มีประสาท ไม่รู้รส ไม่รู้เปรี้ยว ไม่รู้เค็ม ถึงแม้ว่าเขาจะแช่ไว้ในหม้อแกง ก็ไม่เคยรู้รสแกง ข้อนี้ฉันใด ในการต่อไป คนที่อวดตัวว่า เป็นคนที่มีความรู้ เขายกย่องกันว่า เป็นความรู้ชั้นประเสริฐ เขาจะไม่เชื่อสวรรค์ ไม่เชื่อนรก ไม่เชื่ออภิญญาสมาบัติ ไม่เชื่อสมาธิจิต เขาก็จะคิดว่าเธออวดอุตริมนุสธรรมบ้าง เขาจะคิดว่าเธอเป็นคนบ้าบ้าง ในเมื่อเป็นอย่างนี้ เธอจงจำไว้ ต้องถือขันติ ความอดทน เชื่อพระพุทธเจ้า เวลานี้เราเชื่ออยู่แล้ว เราก็เชื่อต่อไป ในพระพุทธเจ้าตรัสว่า นัตถิโลเก อนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลย ไม่มีในโลก จำไว้เสมอว่า เห็นหน้าคนคิดว่า คนนี้เวลานี้เขาดี แต่เวลาต่อไปข้างหน้า เขาอาจจะนินทาเรา เราจะต้องไม่โกรธเขา ก็ถือว่าเป็นนิสัยของเขา เป็นสมบัติของเขา แล้วมันก็เป็นสมบัติของเรา ที่เราเกิดมาเพื่อให้เขานินทา ท่านก็สอนตามนี้ แล้วก็ถามท่านว่า คนที่มีความรู้ แต่ไม่ปฏิบัติตามความรู้ จะมีหรือขอรับ ท่านบอกว่า ก็ดูพระที่วัดบางนมโคก็แล้วกัน ที่ท่านปานสอนพระกรรมฐาน มีพระกี่องค์ที่ทำกรรมฐานบ้าง และมีกี่องค์ที่ไม่ทำกรรมฐาน และมีพระกี่องค์ที่เชื่อท่านปานจริงๆ และมีพระกี่องค์ที่ไม่เชื่อท่านปาน ต่อหน้ามีความเคารพ แต่ลับหลังเหมือนกับลิงหลอกเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อไปในเบื้องหน้า คนประเภทกบิลภิกขุจะมีมากมายในเขตพระพุทธศาสนา ก็ถามท่านว่า กบิลภิกขุมีในหนังสือเล่มไหนขอรับ ท่านบอกว่ามีในพระธรรมบทเล่มหนึ่ง กบิลภิกขุ หรือเรียกกันว่าพระกบิล เมื่อสมัยนั้น เมื่อสมัยพระพุทธเจ้า พระพุทธกัสสปะยังมีชีวิตอยู่ เธอก็เรียนจบพระไตรปิฎก มีพี่ชาย พี่ชายก็บวชพร้อมกัน พี่ชายเป็นคนแก่ รู้สึกตัวว่าเป็นคนแก่ แต่ความจริงก็ยังไม่แก่ ไม่ขอเรียนพระไตรปิฎก เรียนเฉพาะความรู้ในด้านวินัย ธรรมะพอสมควร พอเอาตัวรอด แล้วก็ฝึกในด้านปฏิบัติ สำหรับปริยัติก็พอรู้บ้างตามสมควร พอเอาตัวรอด ทั้งสองคนนี้มีผลการเรียนไม่เสมอกัน พี่ชายไม่ช้าก็เป็นพระอรหันต์ กบิลภิกขุ เธอมีลูกศิษย์ลูกหามาก ทุกคนยอมรับนับถือว่าเธอจบพระไตรปิฎก ก็มีลูกศิษย์มาก เมื่อมีลูกศิษย์มาก ก็มีลาภสักการะมาก หนักๆเข้า เธอก็เปลี่ยนแปลงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่า อย่างนี้ เธอก็พูดอย่างโน้น พระพุทธเจ้าบอก คนเกิดมาแล้ว เมื่อตายแล้วไม่สูญ ถ้าจิตยอมรับความดี เวลาตายแล้วก็ไปสู่สุคติ ถ้าจิตยอมรับความชั่ว ก็ไปสู่ทุคติ อย่างนี้เป็นต้น เธอก็กลับพูดไปอย่างอื่น ตายแล้วมีสภาพสูญ อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าเธอก็เทศสอนคนอื่นเขา แต่เธอไม่เชื่อ ในที่สุดเธอตายไปแล้ว เธอก็ลงอเวจีมหานรก ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์นี้ ตรัสขึ้นว่าเธอเกิดขึ้นมาเป็นปลาทอง เด็กทอดแหเอาไปได้ พ่อเอาไปถวายพระราชา พระราชานำไปหาพระพุทธเจ้า เกล็ดเหลืองเหมือนทองคำ แต่ว่าเวลาอ้าปาก มีกลิ่นเหม็นเหมือนอุจจาระ ฟุ้งไปทั่ววิหาร เมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ถามเธอว่าเธอมาจากไหน เธอก็ตอบว่า มาจากอเวจีมหานรก ถามว่าเธอชื่ออะไร เธอก็บอกว่า เมื่อก่อนเธอชื่อกบิลภิกขุ ในสมัยพระพุทธกัสสปะ พระพุทธเจ้าถามว่าแม่ของเธอไปไหน เธอก็บอกว่า แม่ของเธอไปอเวจีมหานรก เพราะด่าพระร่วมกัน น้องสาวไปไหน น้องสาวไปอเวจีมหานรก พระพี่ชายของเธอล่ะ พระพี่ชายของเธอไปนิพพาน ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าบรรดาพระทั้งหลายเห็นแล้วว่า เธอสอนชาวบ้าน สอนพระ เปลี่ยนแปลงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะคนที่จบพระไตรปิฎกไม่ได้จบองค์เดียว ที่จบพระไตรปิฎกตามธรรมดาก็มี เป็นพระอรหันต์ก็มี แม้แต่พระอรหันต์เข้ามาเตือน เธอก็ไม่เชื่อ กลับด่าพระ ด่าพระธรรมดา ด่าพระทรงฌาน ด่าพระอรหันต์ ด่าจิปาถะ หาว่าไม่ได้เป็นไปตามความจริง ฟุ้งเฟ้อต่างๆ นรกไม่มี สวรรค์ไม่มี ต่อมาพระทั้งหลายเหล่านั้นเห็นว่าไม่เป็นเรื่อง ก็ไปบอกพระพี่ชายให้มาเตือน พระพี่ชายมาเตือน เธอก็ด่าพระพี่ชายไปเสียอีก หาว่าพระพี่ชายไม่เคยเรียนอะไร เธอจบพระไตรปิฎก คนโง่เง่าเต่าตุ่นอย่างนี้ อย่าเสือกมาสอนกัน พระพี่ชายก็ต้องกลับเข้าป่าไป ต่อไปสภาพของเธอก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ฉันจะไม่พยากรณ์ว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นจะไปอเวจีมหานรก แต่เธอก็จะพบกับคนที่เขาถือว่าเขามีความรู้ดี แต่เขาจะไม่เชื่อในวาทะที่เธอกล่าว ที่เธอสอน เธอต้องเป็นคนมีลูกศิษย์มาก เธอจะต้องเป็นคนมีงานหนัก หนักทั้งทางโลก และหนักทั้งทางธรรม คือหนักทั้งชาวโลก และหนักทั้งชาวพุทธ และพระ การปกครองพระก็หนัก การสร้างวัดก็หนัก การสงเคราะห์ในการศึกษาเล่าเรียนก็หนัก การสงเคราะห์คนยากจนเข็ญใจก็หนัก หนักทุกอย่าง ชีวิตของเธอจะไม่เป็นชีวิตที่มีความสุขเหมือนชาวบ้านเขา เพราะร่างกายจะต้องหนักใจ จะต้องคิด เมื่อจิตต้องคิด กายต้องหนักในการงาน แล้วกายก็ต้องป่วย เพราะกฎของกรรม พอนั่งฟังท่านก็นึกเศร้าใจ คิดว่า เอ นี่เราตายเสียเร็วๆจะดีกว่ากระมัง ก็ถามท่านว่า ผมอีกกี่ปีจะตายขอรับ ท่านก็บอกว่าถ้าเป็นอายุขัยของเธอ ก็ต้องอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ว่าเธอจะตายตามนั้นไม่ได้ เธอต้องใช้หนี้เขาก่อน ถามว่าต้องใช้หนี้กี่ปีขอรับ ท่านก็บอกว่าสุดแล้วแต่พระจะสั่ง เธอต้องเป็นพระที่อยู่ในอำนาจของพระ ปฏิบัติตามพระสั่งทุกอย่าง พระสั่งทำแบบไหน ทำแบบนั้น พระท่านจะช่วยทุกอย่างให้สำเร็จ ทั้งๆที่เธอป่วย ก็ต้องลากสังขารไปดูงานก่อสร้าง ต้องลากสังขารไปสงเคราะห์ในธรรมะของเขา ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะคนทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเจ้าหนี้ เธอเป็นหนี้เขามาแต่ชาติก่อน ต้องไปชำระหนี้เขา ฟังแล้วก็เศร้าใจ เกิดมากับเขาชาติหนึ่ง จะหาความสุขสักหน่อยก็ไม่ได้ แต่ท่านก็พูดให้ดีใจว่า จิตใจของเธอมีความดี ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเป็นทุกข์ มันจะหนักอย่างไรก็ตาม แต่ว่าใจของเธอเป็นสุข เพราะเธอมีความรู้สึกว่า เธอเป็นผู้ชนะแล้วจากกฎของกรรม และก็ชนะในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ก็ถามท่านว่า ผมปรารถนาพุทธภูมิชาตินี้จะมีบุญวาสนาบารมีเต็มหรือขอรับ ท่านก็นิ่งนิดหนึ่งสักหนึ่งวินาที ท่านบอกว่า พระท่านบอกว่าถ้าเธอมีอายุถึงหกสิบปี บุญวาสนาบารมีปรากฏพุทธภูมิของเธอก็จะเต็มในชาตินี้ แต่ว่าเธอมีอายุแค่ยี่สิบเจ็ดปี จะต้องแบกบุญวาสนาบารมี ต้องบำเพ็ญบารมีไปอีกหลายชาติ ก็หนักใจ ก็ถามท่านว่า ถ้าอย่างนั้นผมจะไม่เอาพุทธภูมิดีไหม เคยไปเที่ยวชั้นดุสิต เห็นเทวดาชั้นดุสิตที่มีบารมีเต็ม คอยตรัสเป็นพระพุทธเจ้า มากมายเหลือเกิน ผมไม่ทราบว่าผมจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่เท่าไหร่ จะคอยไม่ไหว ท่านบอกว่าไม่เป็นไร เธอก่อนจะเกิดมาเธอมีสัญญา ถามว่าสัญญาอะไรครับ ท่านก็บอกว่า หลังจากอายุ สี่สิบ ปีไปแล้ว เธอต้องลาจากพุทธภูมิ แต่ว่าเวลานี้เธอต้องทำให้เข้ม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าท้อถอยทุกอย่าง จะประสบกับทุกข์อะไรก็ตาม จะต้องสู้กับทุกข์ ตั้งใจปฏิบัติตามกิจพุทธภูมิทุกอย่าง เมื่อลาจากพุทธภูมิแล้ว สิ่งที่เธอลา เธอขอสัญญากับพระ พระท่านจะให้ แล้วจะได้ตามนั้น แต่ว่าเธอต้องทำกิจพุทธภูมิต่อไป จนกว่าจะตาย เมื่อท่านพยากรณ์อย่างนี้แล้ว ก็รู้สึกเศร้าใจ เรานี่เป็นคนมีกรรมจริงๆ ก็เลยอยากจะรู้กรรมของตนให้มันถนัด เราใช้ของเราเองพอได้บ้าง พอสมควร แต่อาศัยบารมีของท่านถามว่า หลวงพ่อขอรับ ผมอยากจะดูภาพเก่าๆ เคยฆ่าฟันกันมามากมายขนาดไหน ชาติไหนบ้าง ท่านก็ทำให้ดูสิบชาติ ก็เห็นว่าตัวเองสร้างทั้งบาปและทั้งบุญ บุญก็สร้างจริงๆ บาปก็สร้างจริงๆ คนต้องตายเพราะคำสั่งก็มาก ฆ่าเขาเองก็มาก สัตว์ ช้าง ม้า วัว ควาย ที่ต้องเป็นอาหาร เป็ด ไก่ ปลา นับไม่ถ้วน ก็มานั่งนึกดูว่าถ้าสัตว์ทั้งหลาย หรือคนทั้งหลายเหล่านี้ ต่างคนต่างมาทวงกรรมเราในชาตินี้ ไม่หมดแน่ พอนึกในใจเพียงเท่านี้ ท่านก็บอกว่า คิดอย่างนั้นไม่ถูก ชาตินี้ใช้ไม่หมดแน่ เอาแค่เศษของกรรมที่เหลืออยู่ แล้วก็ใช้เขา แต่การใช้ให้หมด มันไม่มีหรอก แต่ว่าสามารถหนีกฎของกรรมได้ ถามว่า หนีไปไหนครับ ท่านก็บอกว่า หนีไปอยู่แดนที่มีความสุข ที่ไหนที่เรียกว่า เอกันตบรมสุข เธอจะได้อยู่ที่นั่น นี่เป็นคำพยากรณ์ของหลวงพ่อจง แต่ว่าเธอทั้งหลายอย่าลืมนะ ต้องยึดอริยสัจเป็นสำคัญ อริยสัจที่จะต้องตั้งใจทำให้มั่นคือ ทุกขสัจ เข้าใจในทุกขสัจอย่างเดียวให้ได้จริงๆ แล้วเธอจะเข้าใจผลในทุกขสัจ แต่ว่ากรรมฐานทั้งสี่สิบกองจะต้องซ้อมไว้เป็นปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อภิญญาอย่าทำเป็นอันขาด การทำอภิญญาไม่ใช่วิสัยของเธอ เป็นวิสัยของสององค์นี้ ต้องอยู่ป่า ต้องใช้อภิญญา เธอจงเก็บอภิญญาไว้เป็นคู่มือ เป็นคู่ปัญญา เพื่อเข้าใจในการตัดกิเลส ก็กราบเรียนถามว่า ในชาตินี้ผมจะตัดกิเลสหมดไหมขอรับ ท่านบอกว่า คนที่เขาเอาจริง เขาไม่ถามกัน มันอยู่ที่กำลังใจของคน คนที่ปฏิบัติจะเอาจริงเอาจัง เขาไม่ถามว่าผมจะบรรลุชั้นนั้น ชั้นนี้ไหม เขาไม่ถามกัน มันอยู่ที่ใจของเรา เราอยากจะหมดก็หมด เราไม่อยากหมด มันก็ไม่หมด ถ้าเรายังติดในมนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลก มันก็ไม่หมด เมื่อคุยกันต่อไปถึงเวลาอันสมควร ท่านก็บอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าท่านปานตายแล้วน่ะ เธอสงสัยอะไรให้ไปหาฉัน ทุกอย่างฉันจะไม่ปกปิด จะเป็นความรู้เพื่อบุคคล หรือความรู้เพื่อส่วนตัว ฉันไม่ปกปิด แต่ว่าฉันคิดว่าในต่อไปเบื้องหน้า เธอจะกลายเป็นคนขี้เกียจ คือความรู้ทุกอย่างที่เธอมีอยู่นี้ เธอสามารถทำได้ทุกอย่าง เวลานี้ก็เริ่มขี้เกียจแล้ว เมื่อทำใหม่ๆ จริงๆขยัน รู้นั่นรู้นี่ ทำโน่นทำนี่ พอทำได้จริงๆ ก็ขี้เกียจ นี่เป็นวิสัยแท้ เป็นกิจที่ต้องทำ แต่สองคนนี้เขาขยัน เขาต้องเข้าป่า เธอจงอย่าใช้อภิญญาสมาบัติที่สามารถทำได้ หรือไม่ได้ก็ตาม เอาเป็นว่าถ้าทำได้ก็อย่าใช้ ใช้วิชาความรู้ปกติธรรมดา และต่อไปเบื้องหน้าก็จะได้รับความรู้พิเศษจากพระ จะสามารถสอนให้คนเข้าใจเรื่องสวรรค์ เรื่องนรกได้อย่างง่ายๆ ก็ถามท่านบอกว่าเวลานี้ที่ฝึกอยู่มันง่ายหรือยากขอรับ ผมก็เห็นว่าไม่ยาก ท่านบอกว่าเวลานี้สำหรับเธอมันไม่ยาก แต่คนอื่นเขายากมาก และจงอย่าลืมว่าเธอจะต้องประสบกับถ้อยคำที่ต้านทาน ถ้อยคำที่กล่าวหาด่าว่า ถ้าหากว่าบังเอิญจริงๆ ถ้าเธอรำคาญเขาจริงๆ เธอก็จะกลายเป็นพระเขียว แต่ฉันคิดว่าจะไม่เป็นพระเขียว จะมีพระองค์อื่นช่วย จะมีพระรูปร่างผอมๆ สูงๆ เข้มแข็งในพระศาสนา และพระองค์นี้จะได้อภิญญาสมาบัติ แต่ว่าเป็นพระที่มีการปกปิด จะสนับสนุนเธอให้ทรงตัวเป็นพระเหลืองอยู่ เพราะต่อไปเบื้องหน้าเธอจะเกิดความรำคาญ ถ้าเกิดความรำคาญ ถ้าพระองค์นี้ไม่เข้าช่วย เธอก็จะกลายเป็นพระเขียว หมายความว่าถอดสีเหลืองออก และก็ใช้ชุดเขียว ใช้อภิญญาสมาบัติ เป็นการหักล้างพระเหลือง พระเหลืองก็จะพากันผอมไปตามๆกัน ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาชอบอภิญญาสมาบัติ เราทำให้เราแก่ได้ เราทำให้เราหนุ่มได้ แค่นี้ก็พอ ผิวขาวได้ ผิวเหลืองได้ แค่นี้ก็พอ แต่เธออย่าทำมันมากกว่านั้น แต่ว่าฉันขอพยากรณ์ว่า เธอไม่มีโอกาสทำ เพราะพระจะไม่อนุญาตเธอ พระจะอนุญาตให้เธอเฉพาะให้เขารู้ความตาย ความเป็นจริงว่านรกมีจริง สวรรค์มีจริง เขาสามารถเห็นนรกได้ สวรรค์ได้ เขาสามารถไปนรกได้ ไปสวรรค์ได้ ด้วยกำลังของจิตที่เรียกกันว่า อธิสมานกาย อภิญญาใหญ่ อย่าไปสอน ถ้าขืนสอน เธอจะเหนื่อยเปล่า เพราะวิสัยแบบนี้จะมียากสำหรับบุคคลที่จะพึงทำได้ แต่ว่ามีอยู่ แต่ก็ไม่อยู่ในฐานะที่เธอจะต้องเป็นครู ต้องคนอื่นเขาเป็นครูกัน เธอเอาเท่านี้ก็พอ เป็นแค่ปัจจตัง ก็เป็นอันว่าคุยกันไปคุยกันมา ท่านก็บอกว่า เวลานี้ก็เย็นแล้ว ฉันขอลากลับวัดนะ ก็เลยบอกว่า หลวงพ่อครับ ที่นี่มันจังหวัดกำแพงเพชร ท่านก็เลยบอกว่า อินเดีย เดิน สองถึงสาม นาทีก็ถึง วัดหน้าต่างนอก มันจะเดินสักกี่นาที ก็รวมความว่า พอพูดเท่านี้ ท่านก็หายแวบไปเลย ไม่ได้เดิน ไม่ได้ไปไหน ก็คิดในใจว่า เอ๊ะ หลวงพ่อจงนี่คนหรือผี หลวงพ่อปานก็หันกลับมาบอกว่า คุณอย่าอกตัญญูครูบาอาจารย์ อย่าไปนึกว่าครูบาอาจารย์เป็นผี หลวงพ่อจงนี่เป็นพระอภิญญา แต่ก็ไม่ใช่อภิญญาอย่างเดียว เป็นพระปฏิสัมภิทาญาณด้วย มีความฉลาดมาก แต่ว่าพูดน้อย เพราะหน้าที่พูดมันเป็นหน้าที่ของฉัน แต่ว่าถ้าฉันตายไปแล้ว ท่านก็ไม่ค่อยจะพูด ท่านจะอาศัยปากเธอพูด มีอะไรบ้าง เธอต้องไปหาท่าน ท่านจะเรียกไปหา และท่านจะให้เธอพูดแทนท่าน พระวีระถาวโร วัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ